ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ป๊าป๊ายุทธ
ป้าปายุทธแม่โอแล้วก็น้อง
แม่โอ
โอยุเช่นเคยนะครับ สำหรับ episode 4นะครับ episode 4ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าวันนี้เรามีที่แอร์อะไรนะ Airstream ใช่ไหม
Airstream Campsite
Airstream ใช่ แต่ครั้งนี้เราจะมาพักแบบรถบ้านเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเมื่อกี้นี่เห็นทางเข้าไปแล้วเนาะ
ที่ไหน อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ปากน้ำปานนะครับที่นี่ก็จะห่างจาก
ปราณบุรีค่ะ
ตลาดเก่า ปากน้ำปานประมาณสัก10 กิโล เดี๋ยวเราจัดของเสร็จแล้วเราจะเข้าไปเดินนะครับ อ่ะ ตะกี้นี้เดี๋ยวสักพักเนาะเจ้าหน้าที่เขาจะมาแนะนำในส่วนของห้องพักว่าเป็นรูปแบบไหน และวิธีการใช้งาน เพราะว่าครั้งนี้ครั้งแรกพวกระบบการล็อกหรือว่าการใช้ห้องน้ำหรือการใช้ไฟฟ้านะเราต้องอาศัยคำแนะนำจากเขานะครับ เดี๋ยวสักครู่ ถ้าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาแนะนำนะครับ
น้ำ1.20 เมตรนะครับผม เคมีที่เราใช้ในน้ำจะเป็นเกลือเราจะไม่ใช้คลอรีนครับผม ติดกับสระว่ายน้ำเช่นกันโซนทางด้านนั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาหารเช้าห้องอาหารอาหารเช้านะครับผม
ครับ
อาหารเช้าของเรานะครับจะเป็นประเภท à la carte นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารับเมนูอาหารเช้าคุณลูกค้านะครับ
ได้ครับ ได้
เปิดตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง 10โมงครึ่งนะครับ
ครับ ครับ
เผื่อแต่ถ้าคุณลูกค้าอาจจะออกไปทานไปข้างนอกเผื่อเราจะมารับเมนูอาหารเช้าพร้อมกับตอนเสิร์ฟอีกทีก็ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำ ด้านในนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีอุปกรณ์ใดๆมั่งนะครับ
เนี่ยพี่ให้เขาแนะนำเลย
เชิญแนะนำเลยครับ
สำหรับด้านในนะครับผม ตรงทางเข้ามานะครับ ขวามือจะมีชุดสวิตช์ไฟหนึ่งชุดนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับผม
ครับ
ส่วนด้านนี้จะเป็น sofa bed นะครับ จะมีสวิตช์ไฟหนึ่งชุดอยู่ทางด้านนี้นะครับ
ครับ
โอ้เย็นนะ
และมินิบาร์ด้านในนี้นะครับ คุณลูกค้าสามารถทานได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อมีมินิบาร์ให้ฟรีด้วย
ครับผม
ครับผม
ส่วนด้านบนสามารถใช้บริการได้ทั้งหมดนะครับผม
โอ้ยน่ารักจังเลย
ครับ
และภายในห้องนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องยุงหรือแมลงที่อยู่ทางด้านในนะครับเพราะเราจะมีตัวกันยุงไฟฟ้ากันแมลงไฟฟ้าอยู่ทางด้านในอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ในส่วนของ Air Condition นะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการจะปรับหรือ control มันนะครับ ให้ปรับได้ทางด้านนี้เลยนะครับผม
ครับ
ไม่แนะนำให้ปรับทางด้านนี้มันนะครับ
ครับ
เพราะในตัวของ Air Condition มันจะมีในตัวของฮีเตอร์ด้วยนะครับ
โอเค โอเคอันนี้เรา
ถัดมาทางในส่วนของห้องน้ำนะครับภายในห้องน้ำของรถคันเล็กของรถนะครับค่อนข้างจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่อย่างที่ผมแจ้งเรียนไว้คุณลูกค้าสามารถไปใช้บริการห้องน้ำจากทางด้านบนได้นะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแชมพูฝักบัวครีมอาบน้ำอยู่ทางด้านในนะครับผม
แล้วมันอาบน้ำได้เหรอเนี่ย
และ คืออาบน้ำต้องยืนอาบครับผม
อ่าฮะ
ครับแต่ถ้าในส่วนอย่างที่ผมแจ้งเรียนไว้คุณลูกค้าสามารถไปใช้บริการด้านบนได้
ก็อาบได้อยู่นะ
ได้ครับได้
ในส่วนของชักโครกนะครับ มันจะมีขั้นตอนการทำงานของมันนิดหนึ่งนะครับ เมื่อคุณลูกค้าต้องการใช้งานนะครับ คันโยกด้านข้างนะครับให้ใช้เท้านะครับกดลงไปได้เลยนะครับผม
ครับ อืม
เรียบร้อยครับถัดมาทางในส่วนของห้องนอนนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของห้องนอนจะมีชุดสวิตช์ไฟหนึ่งชุดตรงหัวเตียงนะครับ ส่วนปลายเตียงจะมีทีวีนะครับ สามารถ move และปรับสไลด์ได้นะครับผม
อ๋อครับ แล้วมีปลั๊กให้เราเสียบไหมครับ
มีครับผม ในส่วนของรีโมททีวีนะครับ จะมี2อันนะครับ อันยาวกดปุ่มสีแดงสำหรับเปิดทีวี
ครับ
ส่วนอันสั้นสำหรับเลื่อนช่องโดยปกตินะครับผม
ครับ ครับ
ครับ ในส่วนของปลั๊กนะครับจะมีด้านนี้นะครับ ตรงหัวนอนก็จะมีในส่วนของเป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนด้านในนี้นะครับ จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ภายในตู้เสื้อผ้าจะมีพัดลมตัวเล็กหนึ่งตัวนะครับขออนุญาตเปิดเข้าไปนิดนึง
มีตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ อาตู้เสื้อผ้า
มีพัดลมอ๋อโอเค พัดลมอยู่ทางเดี๋ยวผมแจ้งพัดลม ครับ จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับคุณลูกค้าสามารถนำไปเปิดหน้าบ้านได้นะครับ
มีทีวีอยู่นี่
ครับสองขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมนะครับ สามารถ add ID Line ของเราเข้าไปนะครับ หรือโทรศัพท์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม
ครับ
เจ้าหน้าที่ของเราจะ standby ถึง4 ทุ่มนะครับ แต่หลังจาก4 ทุ่มมาคุณลูกค้าอาจจะพบเจอปัญหายกตัวอย่างเช่นสมมติไฟมันอาจจะดับภายในรถ
ครับ
คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่รปภของเราได้ ในส่วนของเจ้าหน้าที่รปภเราจะทำการเปิดไฟให้นะครับผม
ได้ครับอันนี้กุญแจห้อง
ใช่ครับผม อันนี้จะเป็น password Wi-Fi นะครับ
ครับ
ครับผม แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายวิธีการล็อกห้องนะครับ เมื่อคุณ
เอายุพา
โอ้
ลูกค้า
ไปหน่อย
ยเอา
สมมุติว่าปิดห้องแล้วนะครับผมวิธีการล็อกของมันนะครับ คือการยกสลักขึ้นมาแค่นี้ครับกดล็อกคือการกดมันลงไป
ครับ ครับ
ส่วนล็อกจากทางด้านนอกนะครับ ล็อกจากรูกุญแจด้านนี้ได้เลยผมไม่เป็นไรครับนิดเดียวได้ครับ
ครับ
ล็อกจากรูกุญแจด้านนี้ได้เลยนะครับผม
ครับ
ครับ เรียบร้อยครับ
โอ้รถมันเล็กมากเลยเนาะแต่ถ้ารถคันใหญ่ใหญ่กว่านี้ป่ะ
คันใหญ่จะใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่งครับ
โอ
ความยาวของรถนะครับคันเล็กจะอยู่ที่
้
16 ฟุต คันใหญ่จะอยู่ที่ 23 ฟุตครับผม
อื
อืม
ม น่ารักมากเลย
แต่ก็น่ารักเนอะแค่นี้เนอะ
น่ารักไหม
น่ารัก
มีสัมภาระอีกไหมครับเดี๋ยวผมได้ไปช่วยยกครับผม
<chuckles>
มีนิดหน่อยครับ
มีค่ะ
ได้ครับผม
แต่ไม่เป็นไรครับผม แต่นี้เตาใช่ไหมฮะ
ครับผมเดี๋ยวจะมีเรื่อง
แล้วยุงมันจะมีช่วงไหนนะ
กับบาร์บีคิว
ยุงก็จะเป็นช่วงหัวค่ำครับ แต่คุณลูกค้าสามารถแจ้งโดย add ID LINE ของเราเข้าไปนะครับโทรได้เลยครับ
ว่าขอยากันยุงขออะไรด้วยเขามีจุดให้ใช่ไหม
ได้เลยครับ ได้ครับเผื่อคุณลูกค้าจะออกไปด้านนอกก่อนตอนกลับมาเดี๋ยวเราก็เตรียมมาให้ก็ได้
ได้ครับ โอเค
โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ และหลังจากที่เราเข้าที่พักแล้วนะครับ เราก็มาที่ตลาด ปราณบุรีนะครับ เป็นตลาดคนเดิน100
ใช่เป็นตลาดเก่า 100 ป
ปีนะฮะ
ี วันนี้วันเสาร์นะคะ
ซึ่ง
เขาก็เลยมีตลาด
มีใช่ วันนี้คนเยอะมากนะฮะสงสัย น่าจะคนเริ่มกลับมาแล้วเนอะหลังจากที่ปิด เงียบไปนานหลังจากช่วงโควิดนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นครั้งที่สองของเราที่เราได้มาเดินตลาดนะ
แต่เราเคยแวะมาที่นี่ครั้งหนึ่งหลายปีแล้วล่ะ
วันนี้ของขายเยอะมากใช่หลายปีมาก อันนี้จะใกล้กับทางรถไฟเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้า หันด้านหลังนิดนึง
ไหน
ด้านหลังนี้จะเป็นทางรถไฟนะครับ ที่มุ่งสู่ภาคใต้นะครับ
อ๋ อ
ของจะมีทั้งของอาหารพื้นบ้าน แล้วก็อาหารกินทานเล่นหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็มีวงดนตรีด้วย เดี๋ยวถ้าเราเดินไปเรื่อย ๆ ถ้าเรามีอะไรน่าสนใจเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
แต่ก็จะมีร้านน่ารักน่ารักด้วยเนาะเดี๋ยวว่าเราจะไปนั่งเล่นกันอยู่นะคะ
ใช่ร้านเก่าๆเนาะ โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่า
ได้ครับ
มีขนมเก่านะคะ มีถั่วแปบลังเล
ลืมคืน เราเคยมาซื้อครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
อะไรลังไลเลไลลืมกลืนนะคะ แต่เราทานไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะนี่ร้านขนมบ้านดอกแก้วนะคะ
เราเคยมาซื้อครั้งหนึ่งแล้ว ลองเอาอะไรไปชิมนะ
ขนมชั้นไหมพี่ยุทธ มีขนมผักกาดทรงเครื่อง
กายกรรมช่างใหม่
ไม่นั่งแล้วเหรอลูก ยืนเลยเหรอลูก
นั่งรถธรรมดาโลกไม่จำ
เป็นไงป๊าป๊า อันนี้เรากลับมาจากตลาดแล้วนะคะ
กลับมาแล้วนะครับก็มีความรู้สึกเหมือนอยู่ในเครื่องบินปกติจะต้องมีคนอะไรนะ
อยู่ไหน อยู่บนเครื่องบิน
มีคนอยู่มีคนเข้าจะมีสัญญาณเขียวแดง
อันนี้ เหมือนห้องน้ำในเครื่องบิน
เหมือนเลยห้องน้ำเครื่องบิน หรือไม่ก็เรือสำราญนะ แต่เรายังไม่เคยขึ้นเรือสำราญเท่าไหร่
จะบอกแอร์เย็นเฉียบเลยนะ
สบายแม่แล้วเดี๋ยวคืนนี้นี่อะไรคาราโอเกะ
สบายอ่ะ น่ารัก
เดี๋ยวเราจะลองคาราโอเกะนี้
นี่แล้วก็มีมุมนี้ไว้ร้องคาราโอเกะนะคะ เฮ้ยน่ารักน่ารักนะคะใครเบื่อแบบ
แปลกตานะครับ ห้อง
ห้องโรงแรมสไตล์โรงแรมลองมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้นะคะ
ลองเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะออกไปทำบาร์บีคิว
อันนี้จะเป็นไซส์เล็กแต่ว่าจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปบาร์บีคิวกันคืนนี้แล้วก็มาร้องเกะกันนะคะ
ใช่
โอ้เราก็มาเห็นนะคะ ว่ามีเตาแก๊สให้ด้วยอ่ะ
ใช
ทำกับ่ข้าวได้ด้วยนะเนี่ย
แต่เขาคงโชว์เฉยๆ
แต่เขาคงไม่ให้ทำแหละ
ไม่ใช่หรอก
อ๋อ
ไม่
ใช่ไม่ใช่อายุ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ชอบไหม
ครับ
โอ้ชอบอายุบอกชอบ ชอบไหม
ก็ ข้อ
ชอบ
ว้า ข้อ
เดี๋ยวเอาให้กินนั่งเฉย
เสือ
ๆเล่นเร็ว แต่วันนี้ทำไมไม่ยอมโทรกลับหากันสักหน่อย ไหนทำไมไม่บอกฉันสักคำ No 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 ว่าจริงๆฮัลโหลฮัลโหล กอดสายเธอทั้งคืนก็มีแต่ความข้อความตุ๊ดๆอะไรวะ
ตื่นแต่เช้านะคะ เราจะไปกินข้าวเช้ากันใช่ไหมโอยุ
ค่ะ
ใช่ ยุบอกใช่นะคะ นี่กำลังจะเดินไปกินข้าวเช้ากันป๊าป๊าเป็นไงนอนสบายไหมคะ
ใช่ สบายครับและนี่ในส่วนของสระน้ำ
<laughs>
สระว่ายน้ำก็ใกล้กับที่พักเรามากเลยใกล้กับรถบ้านเลย
มีสระว่ายน้ำนะ ว้าว อันนี้ ที่ทานอาหารเช้านะคะเงียบสงบดีจังเลยอะ
อ๋อ
คนน้อยอาจจะเป็นเพราะปราณบุรีก็จะไม่คึกคักเหมือนหัวหินเนาะเอาโอ้ย
เออ
โอ
ไป้ เนี่ยอาหารพร้อมแล้ว นั่งไหนที่โห
นั่งไหนก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูข้าวเช้ากันดีกว่ามีอะไรบ้าง กะเพราไข่ดาวของ ป๊าน่าทานมากเลยอ่ะ
อาหารมาก
แล้วก็เบรคฟาสต์แล้วก็ข้าวต้มนะคะ ผลไม้
เห็นทางแล้ว
ป๊าป๊าเริ่มท้อแท้
ไม่ ไปไกลอะ คือถ้าตัวเราเองมันก็โอเค
เช้านี้หลังจากทานอาหารแล้วก็มาอยู่ที่
อ่ะครับ เขาก็โลก
เขา ถ้ำเขากะโหลก
ใช่แต่ตะกี้นี้ไปที่จุดชมวิวแต่ว่าขึ้นไปไม่สูงไม่ถึงมันสูงประมาณ150 เมตรแต่ให้แม่ไปสำรวจแล้วแม่บอกว่าขึ้นไปไม่ได้ เหนื่อยมาก
มันชันมากกว่า มันชันแล้ว
มันชันมากแล้วไม่ค่อยมีคนเลย
ใช่แล้วก็ถ้าโอยูก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นพี่ยูต้องอุ้มขึ้นไปแล้วอันตรายต่อนลงอันตรายมากเลย
ใช่ใช สูงมากแต่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าถ้ำอะไรนะของเขากะโหลก
ถ้ำโกสา
ถ้ำโกสา แต่ข้างในก็น่าพิศวงเหมือนกัน
คงไม่เข้าแต่ตรงด้านนู้นจะมี
มีชายหาดกว้างๆด้านหลังเนี้ย
ทะเลนะคะด้านหลังนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปดูทะเลกัน
ออกไปเดินขอพักนิดนึงโอยุนั่งทำอะไรอยู่
แม่เหนื่อยมากเลยเหงื่อซึมเลย
โอยุนั่งทำอะไร
ไหนโอยูทำอะไรน่ะ โอยูก็สำรวจอะไรไม่รู้อะค่ะ
สำรวจเส้นทางธรรมชาติทราย
<laughs> โอยู โอยู ทักทายคนดูหน่อยเลย หมวกปิดหน้า <laughs> เดี๋ยวเราออกไปทะเลกันดีกว่าเนาะไปดูทะเลกันนะคะ
อืม อ่ะไประหว่างเราเดินมาเนาะก็จะมีปูลมเล็ก
นี่ มีปูลมเล็กๆนะคะเนี่ย
ๆใช่
มันก็จะแบบว่าเข้ารู ตัวเล็กกระจิ๋วกระจิ๋วเลยอ่ะโอยูก็จะแบบ
โอยุ โอยุกำลังศึกษาเส้นทางธรรมชาติอยู่ โอยุเห็นปูไหมลูก
ปูตัวเล็กไหม ปูตัวเล็ก นี่ก็จะเป็นเขาหัวกะโหลกใช่ไหม ใช่ป่ะพี่ยุทธ
ใช่เขากะโหลก
นี่นะคะสวยเลย วันนี้แดดดี ทะเลปานก็จะเงียบเนาะไม่เหมือนหัวหินนะ
อืม
จริงที่พักที่ปานมีเยอะเลยนะคะ สวยๆนะ แล้วว่าเราจะเปลี่ยน จากเที่ยวหัวหินมาปานกันบ้างเนาะไปหัวหินกันจนเบื่อละ
อันนี้นะ ครับแล้วก็มาถึงจุดไฮไลท์นะครับเป็นเขากะโหลกด้านหลัง ไงขึ้นสิ
นะ ไหนวะไหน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 นี
กะโหลกไงนี่ด้านน่ี้
แม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกะโหลกยังไงนะ
ใช่ใช่ แต่โอยุเล่นกินทรายไปหมดแล้วครับเดี๋ยวต้อง ขอตัวพาตัวไปล้าง
<laughs> โอ้ยแบบสนุกกระสับเลยอ่ะ
ใช่ ศึกษาเส้นทางธรรมชาติตัวเต็มไปด้วยทรายละเดี๋ยวต้องกลับรีสอร์ทไปอาบน้ำละ
เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำ
โอเคงั้นเดี๋ยว
นี่ทะเลด้านหลังนะ
วันนี้อากาศแจ่มใสเนาะสดชื่นดี
ใช่แล้วค่ะออกมาแต่เช้า
แต่ร้อนไปหน่อย แต่ตัว โอยุเต็มไปด้วยทรายละเดี๋ยวขออนุญาตพาโอยุไปล้างตัวก่อนนะ
ใช่ขออนุญาตไปก่อนนะ
บ๊ายบายโอยุบ๊ายบายกันแล้ว
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับแล้วเราก็ มาอยู่ในส่วนของรถบ้านขนาดใหญ่นะครับจะเป็นขนาด2เท่าของรถเล็กที่เราพักกัน
ที่เรามา
ใช่แต่คืนนึงประมาณ 2,500 มั้งประมาณนี้
น่าจะแพงกว่านะ
ไม่แน่ใจ
<laughs>
เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึงว่ามี
คันใหญ่กว่าน่าจะแบบ
ลักษณะ
นอนสบายพักสบายกว่านะคะ
เขากำลังทำความสะอาดกันอยู่นะ
อันนี้ก็จะอยู่ริมบึงเนาะ
โทษนะครับพอดีจะมาสำรวจนิดนึงเผื่อครั้งหน้ามาดู
พอดีห้องนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะใช่ค่ะเพราะ
อ๋อยังไม่เร็ว อ๋อไม่
อ๋อ
ลูกค้าเพิ่งเอาไป
ดูแค่
ภาย
สัดส่วนแค่นั้นเอง
ได้ค่ะ
เป็นไง
อ๋อเขาก็จะมีแบ่งส่วนนะครับมี
อ๋อ
ห้องน้ำ
ก็จะใหญ่กว่า
ใช่
มีมุมนี้เนาะมุมนี้นั่ง
มีมุมที่นั่งเล่น แล้วก็มีในส่วนของตู้เย็น
โอ้ ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ตู้ไมโครเวฟ
ห้องน้ำใหญ่กว่า
ตู้ไมโครเวฟ และเตียง
ตรงที่นั่งตรงนี้ดูจะแบบนั่งสบายกว่า
ใหญ่กว่าด้วย
ตู้เย็นใหญ่กว่า เตียงใหญ่กว่า อืม
แล้วก็ครัว
โอ้อันนี้ดูสบายกว่าเยอะอ่ะ
ไม่ใช่ครัว ห้องน้ำ แต่เขาไม่มีเป็นห้องเปียกเนาะ
ไม่มี
อ๋อมีห้องเปียกด้านนี้
อ๋อมีห้องเปียกด้วย อ๋อห้องเปียกอยู่ด้านนี้
ว่างไหม
จริงๆเหมาะกว่านะ
เผื่อครั้งหน้าเรามาพักอีกนะครับ
ใช่ใช่ โอ้ใช้ได้เลยอะค่ะแต่ใครสนใจนะถ้านอนสบายแนะนำรถคันใหญ่ดีกว่านะ
ก็ดูวิว
เออใช่ใช่ วิวก็จะเป็นแบบ
วิวบึง
วิวบึงอะค่ะ แต่ของเรามันจะเป็นแบบปิดๆกว่าอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
นี่ก็จะได้อารมณ์แคมป์มันก็จะมีหลายคันอยู่นะ เรียงกันอยู่นะคะถ้าโซนใหญ่ก็จะอยู่นี้
เราแนะนำให้เป็นห้องริมเนาะเป็นบ้านริมดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จจากที่นี้แล้ว เราก็จะไปทานข้าวอาหารทะเลกันเนาะ
เดี๋ยวหาร้านแถวนี้นะคะ
ใช่ใช่โอเคแล้วเจอกัน ครับแล้วเราก็มาถึงร้านอาหาร OX นะครับซึ่งเป็นร้านอาหาร ยังอยู่ในปราณบุรีนะครับติดทะเลด้วยร้านใหญ่มาก
มากเลยด้วยนะ อ๋อ
วันนี้เราทานอาหารทะเลมื้อกลางวันกันเนาะ
มื้อกลางวันหลังจากเช็คเอาท์ออกมาจากโรงแรม
ใช่เรามีสั่งอะไรมั้งนะ
หิวมากค่ะ
หิวมาก
สั่งแบบ
มีปลาทอดน้ำปลา มี
ข้าวผัดสับปะรด
ผัดสับปะรด
นี่แม่แบบ ปลื้มปริ่มมากนะคะ
หมึก
<laughs> หมึกไข่ทอดน้ำปลานะกินไปบ้างแล้วอ่ะ
แล้วก็ปูพอดีสั่งมาตัวเดียวใช่
ปูอันนี้เหลือแค่นี้
แล้วก็เนื้อปูผัดพริกไทยดำนะครับ
มีไข่ดำแล้วก็มีกุ้ง
แล้วก็กุ้งลายเสือ
กุ้งอะไรอ่ะกุ้งลายเสือทำอะไรอ่ะ
กุ้งลายเสืออร่อยแน่
เขาทำอะไรอ่ะ
เราเห็นรีวิวอยู่
เขาทำอะไรอ่ะ
ฮะเอาไปย่าง
อันนี้กุ้งลายเสือ อ๋อไปย่าง
ก็อร่อยมากนะครับอาหารสดใช่
แล้วก็มีน้ำจิ้มแซ่บๆด้วยนะ
พูดถึงอาหารนะครับก็ใช้ได้เลยปูม้าตัวใหญ่ดีแล้วก็
ก็ ทุกเมนูน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่สดมาก แล้วแต่ทีนี้
อ้าว โอยุกินอะไรโอยุจะกินปลานะคะ
นี่เห็นไหมสดมาก
ไหน ปลาโชว์สิ
เนื้อเป็นยวงเลย กินก่อน อร่อยจริง
พนักงานก็บริการดีแล้วอาหารก็ออกมาเร็วมากนะคะแป๊บเดียวอ่ะทยอยออกมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะหิวมากเลย
สวัสดีครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ของรายการนะครับ ตะกี้นี้เราเพิ่งแวะซื้อของฝากจากร้านนันทวันนะครับเป็นร้านเพื่อนผมเองที่ปอโทนะครับ แล้วก็ แม่โอกำลังขับรถอยู่ ก็ตะกี้นี้สลับกันขับ หันไปดูแม่โอหน่อย หลับไปแล้วนะครับ อันนี้ สำหรับทริปหน้า episode 5นะครับ เราจะไปไหน ก็ไม่นานนี้หรอกก็คงไปวันศุกร์ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำรายการดีๆ แล้วก็สถานที่ที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกทีนะครับ แล้วสำหรับทริปนี้ประทับใจแน่นอนคือรถบ้านนะครับเป็นครั้งแรกของพวกเราเลย เราไม่เคยไปพักที่ไหนมาก่อน แล้วก็ รถบ้านเนี่ยความรู้สึกให้เหมือนแบบ อยู่ในเครื่องบินนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างแคบแล้วลักษณะห้องน้ำนี่ใช่เลย ห้องน้ำบนเครื่องบินชัดๆนะครับ แต่ต่างกันที่นอนเขานุ่มนะฮะนอนนุ่ม แล้วก็เมื่อคืนเรามีการร้องคาราโอเกะกันก็สนุกดี แล้วก็มีการทำ ปิ้งบาร์บีคิวนะครับ ทำบาร์บีคิวกัน ถูกและดีนะครับลด 20% เหลือ 200 กว่าบาทได้มา 5 ไม้นะครับปกติก็ถ้าซื้อนอกก็น่าจะมาได้70นะครับ อันนี้มีเตาให้ด้วย ถ้ามุดเรามาจากซื้ออาหารทะเลมาจากข้างนอกสดๆก็มาปิ้งได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีก ประทับใจอีกส่วนหนึ่งคือ ปราณบุรีนะครับ ซึ่งปกติแล้วเรา ถ้าเรามาทะเลที่ใกล้ฝั่งใต้ฝั่งเนี้ย เราจะไปหัวหินซะเยอะ แต่ปราณบุรีเนี่ยไม่ค่อยเลย แต่ว่าถึงแม้ว่าของเขาจะเป็นเมืองที่เงียบสงบนะครับ แต่ว่าที่พักเยอะเหมือนกัน เงียบสงบแต่ดูคลึกครื้น เพราะว่าที่พักเยอะแล้วก็ของกินเยอะนะครับ ก็ ประทับใจมาก แล้วก็ประทับใจในส่วนของ ตลาดเก่าที่เราไปเดินนะครับ คนเดินวันเสาร์นะครับ ก็มีของแปลก ให้กินนะครับ ให้เลือกกินเลือกซื้อก็สนุกไปแบบนะครับ ก็สัญญาแน่นอนครับว่าครั้งหน้าต้องมาที่ปราณบุรีแน่ แต่ว่าจะเป็นพักที่ไหนหรือรีวิวตรงไหนต้องติดตามชมอีกทีนะครับ โอยุ bye bye เร็วๆช่วงสุดท้ายแล้ว bye bye แล้ว โอยุกำลังมึนนะครับเพิ่งตื่น bye bye ก่อน bye bye สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ ไว้ฝากติดตามชมโอยุพาเที่ยว episode 5นะครับ bye bye แม่โอ bye bye ไม่ได้นะครับ โอเค bye bye สวัสดีครับ